สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็ดๆโดนๆที่จะเอาใจคอคนวัยมัน และแฟนพันธุ์แท้คนรักหนังทั้งหลายนะคะ ในช่วงเวลาใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ ในรายการ Red Carpet ค่ะ ทางช่อง MVTV MIX theater ค่ะ และวันนี้นะคะ HICE supanart Eabsakul จะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรมานำเสนอแล้วก็ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าอยากจะให้ HICE นำเสนอภาพยนตร์เรื่องอะไรแล้วก็ส่ง SMS ค่ะมาที่ 4838838 กันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ HICE ก็มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการผจญภัยทะลุมิติทะลุเวลา ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะพาเราย้อนไปถึงยุคไดโนเสาร์ด้วยแหละ และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยอยากที่จะทำการย้อนเวลา และเขาจะทำการย้อนเวลาได้สำเร็จหรือไม่ไปติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะหาจะพาเพื่อนๆ ไปผจญภัยกับเรื่องราวของนักผจญภัยสติเฟื่องค่ะ ที่เขาเนี่ยอยากจะย้อนยุคเข้าไปสู่ช่วงไดโนเสาร์นั่นเอง และพวกเขานะคะจะเจอกับอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันในช่วง Red Seed ค่ะ
I'm picking up some major tachyon hits in this area.
All right, Holly.
We'll start with taking some seismic readings inside the mouth of the cave.
ห่วงการเดินทางข้ามเวลาที่ท้าทายต่อการเรียนรู้มากที่สุด วิล เฟอเรล รับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ ดร.ริก มาเชล ถูกดูดเข้าไปในห้วงการเดินทางข้ามเวลาที่ว่านั่น จนย้อนเวลากลับไปในอดีตไกลลิบลับ ตอนนี้มาเชลไม่มีอาวุธ ทักษะหรือความสามารถใดๆ ที่จะเอาชีวิตรอดจากโลกคู่ขนาน ที่เต็มไปด้วยกองทัพไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ นอกเหนือโลกของเรา สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยภาพตะการตาและเรื่องราวขำขันสุดเหวี่ยง ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามของ Land of the Lost
Mysterious creatures.
ซึ่งที่มาของการถูกไล่ล่าของเหล่านักผจญภัยในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ T-Rex ถูกสะกดรอยตามโดยพวกสตีนแตก สัตว์เลื้อยคลานที่เชื่องช้าที่แอบแฝงมาสืบเสาะข้อมูลต่างๆ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขา
He's right behind me, isn't he? I knew it. Trying to be still. I think it's working.
เหล่านักผจญภัยทั้งหลายนะคะ จะต้องแท็กทีมร่วมมือกันนะคะ ที่จะหาทางออกจากดินแดนพิศวงอันนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพวกเขาออกไปได้เนี่ย พวกเขานะคะก็จะกลายเป็นฮีโร่เลยค่ะ แต่ถ้าพวกเขาออกไปไม่ได้แล้วก็จะต้องติดอยู่ในดินแดนอันพิศวงแห่งนี้ใน Land of the Lost ค่ะ
This is Today with Matt Lauer.
We're back now with Dr. Rick Marshall, whose new book arrives in stores tomorrow. It was back in Oslo that you just startled your colleagues with this theory that takes science in a completely new direction. What exactly is that?
It boils down to two simple words.
Renewable biofuels.
Close. Time warps.
บทสรุปของการท้าทายในการเดินทางผจญภัยในครั้งนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อใจกัน การรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน จุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ บอกเล่าว่าไม่ใช่แค่ไปให้ถึงจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็คือมิตรภาพนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนว adventure ผจญภัยแฟนตาซีนะคะ ต้องไม่พลาดภาพยนตร์เรื่อง Land of the Lost ค่ะ เอาละค่ะรายการ Red Carpet นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามชมรายการ Red Carpet ได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ และในครั้งหน้านะคะหากจะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรมานำเสนอ แล้วก็ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไฮขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
We're back now with